องค์การบริหารส่วนตำบลกรุงชิงที่อำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชตีตกญัตติที่บริษัทเอกชนนำเข้าสภาเพื่อขออนุญาตเข้าพื้นที่สำรวจแร่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยพบว่าพื้นที่บางส่วนกินเข้าไปในพื้นที่สวนผลไม้ของชาวบ้านที่เขาครอบครองเอกสารนส.3 กจึงเกรงว่าจะเกิดความขัดแย้งตามมาครับคุณกวีวงศ์ธีรกุลพูดคุยกับชาวบ้านถึงข้อกังวลใจที่อาจทำให้วิถีชีวิตเขาเปลี่ยนไป
สู้กับชาวบ้านชาวบ้านรวมตัวกันให้แข็ง
หินที่โผล่ขึ้นมาบนดิน
ซึ่งกับ
ภายในสวนทุเรียน
อยู่ที่สมาชิก
ของชาวบ้านสองแพรก
เมื่อชาวบ้านรวมตัวแข็งแล้ว
บริเวณหมู่ 10 ตำบลกรุงชิงอำเภอนบพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช
ว่าเราอยู่
เปรียบเสมือนจุดศูนย์กลางที่บริษัทเอกชนขอนำญัตติเข้าสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.กรุงชิงอนุญาตให้เข้าทำวิจัยทางวิชาการในเขตป่าสงวนแห่งชาติ สำหรับขออนุญาตผูกขาดสำรวจแร่ที่ 1/2566 ชนิดแร่ฟอสแร่เฟสปาและแร่หินอุตสาหกรรมชนิดแกรนิต เพื่ออุตสาหกรรมก่อสร้างแต่ถูกสภาอบต.กรุงชิงตีกลับ เนื่องจากมีมติตรงกันว่าบริษัทควรลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับชาวบ้านให้แล้วเสร็จเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งที่อาจตามมา
ตกใจมากครับ เพราะจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้มันเป็นที่ทำกินของชาวบ้าน แล้วอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภค มันมีอยู่สองสาย ทางนี้หนึ่งสายทางนี้อีกหนึ่งสายครับ ถ้าฉันได้เข้ามาสำรวจและขั้นตอนต่อไปถึงขั้นสัมปทาน ผมว่า หมู่10กรุงชิงจะไม่มี จะมีแค่ตำนาน เพราะว่ามันจะครอบคลุมหมู่10ทั้งหมดเลยครับ
แต่ถ้าเป็นใบไร่เราตาปูขี้ตินมันจะปลุย
หนึ่งในผู้สูงอายุของชาวบ้านหมู่10ตำบลกรุงชิงเล่าว่า เมื่อ 20 ปีก่อนเคยมีบริษัทเอกชนเข้ามาขออนุญาตเจ้าของที่ดินเดิมนำตัวอย่างแร่ไปศึกษาจากนั้นกล่าวคราวเงียบหายไปชาวบ้านรู้เพียงว่า คุณสมบัติของแร่ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่หรืออายุยังน้อยข่าวการกลับมาอีกครั้งของบริษัทสำรวจแร่สร้างความวิตกกังวลให้กับชาวบ้านไปอย่างมากเพราะเกรงถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมจนอาจทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนไป
สมมติว่าเราทำแร่ตรงนี้นะแต่ว่า ข้างนอกอ่ะมันก็วิถีชีวิตชาวบ้าน มันเดือดร้อนกันทั้งหมดอ่ะ จำไหนขี้ฝุ่นไหนความสั่นสะเทือน บ้านเสียหายหมดอ่ะ เพราะว่าการยกบ้านของวิถีชีวิตชาวบ้านนี่ คือไม่ได้ผ่านโยธาเลยยกพออยู่ได้
ผู้ประสานงานรักกรุงชิงบอกว่าบริษัทขอสำรวจพื้นที่ทั้งหมด 1,700 ไร่ขนาดความกว้าง 1 กิโลเมตรความยาว 4 กิโลเมตรเป็นการสุ่มสำรวจลักษณะการขุดเจาะบ่อบาดาล บางส่วนลุกล้ำเข้าไปภายในสวนผลไม้ของชาวบ้านที่ถือเอกสารการครอบครองสิทธิ์นส.3 ก.
ผลกระทบจึงไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะชาวบ้านหมู่10แต่ยังเกิดขึ้นกับหมู่บ้านใกล้เคียงโดยเฉพาะพื้นที่ซึ่งรถบรรทุกวิ่งผ่านรวมถึงเกรงว่าอาจมีความพยายามในการเจรจาขอซื้อที่ดินหากสำรวจพบแร่
พอเราเข้าไปดูเนื้อหารายละเอียดตามเอกสารที่เขาส่งมาเนี่ยเราก็พบความน่าตกใจมากตรงที่ว่าเราลองเอาพิกัดลงไปปักหมุดในแผนที่ปรากฏว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันมีสัดส่วนว่าด้านกว้างประมาณ1กิโลแล้วด้านยาวนี้ประมาณ4กิโลรวมเนื้อที่ก็ประมาณ 1,720 ไร่ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่มันทับซ้อนกับที่อยู่อาศัยทับซ้อนกับที่ทำมาหากินทับซ้อนกับแหล่งต้นน้ำของชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้าน
การนำญัตติเข้าสภาอบต.กรุงชิงโดยบริษัทเอกชนเพื่อขอสำรวจแร่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีบรรดาสมาชิกอบต.เข้าร่วมประชุม9คนจากทั้งหมด11คนพบว่าทุกคนมีมติตรงกันคือเลือกยืนอยู่ข้างชาวบ้านไม่เห็นด้วยที่จะอนุญาตให้บริษัทเอกชนเข้าสำรวจแร่เพราะหวาดถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมอีกทั้งพื้นที่ตำบลกรุงชิงเคยประสบปัญหาภัยพิบัติอย่างต่อเนื่องจึงเกรงว่าจะเป็นการซ้ำเติมสถานการณ์ กวีวงศ์ธีรกุล ThaiPBS รายงาน